ว่าให้เราดูจังหวะจอดเก็บรถ แม่แกก็เก็บเนียนเกินนะ
นะ <chuckles> ทางด้านของดาวชินะเมื่อสักครู่นี้ครับตัดมาที่นิกมากาแล็กซี่นะลาอูฟหลังจากที่เปิดหน้าของอ่าทางด้านของรีเจ็คได้นะก็ยึดพื้นที่แทนนะเอาแต่ว่าตรงนี้ยังไงฮะแท็กซี่ โอ้แล้วยิงเปิดไปก่อนแบบนี้แล้วลากตามที่เหลืออยู่อีกหนึ่งนัดเรียบร้อยฮะน็อกดาวน์กลางอากาศไปเลยสำหรับแท็กซี่
แหมเป็น
เนี่ย
อินฟินิตี้ครับบวกหนึ่งแต้มตัดภาพมานี่ฮะ โอ้เพื่อนเข้ามาเติมในหลุมไม่ทันจมครับ
ใช่ฮะ
โอ้แล้วหนูจีหนูจีสวนมาคูณสี่แล้วก็กล้องมันสะบัดเจอนิดหนึ่ง โอ้แล้วยุเฮ้ยเดินต่อเลยหรือเปล่า พี ที อาร์ ใจเย็นน้องชาย
ไม่มูฟต่อด้วยนะแล้วลงรถมาเหมือนจะสวนคืนหรือเปล่า
เหมือนจะเดิน เหมือนจะเอาใส่นะคุณอานะ เฮ้ย
เออ
เพื่อนไม่เตือนว่าในเกมแรกผู้ชมฮะ
ยังไงฮะ
เล่นอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปหรอกนะผมซูเปอร์เวนเนี่ยฮะเอาจริงนี่ไง
วน นี่ไงโดนเนตไล่ไปฮะยูไฮบอย
นี่ไง จะเอา จะเอาจริงเหรอยูไฮตัดภาพมาขับผ่านไปเลบิสกาลปิกาลากตาแม่ เอฟ ซี เอฟ สวอร์ดครับ แม่คิวฟีขึ้นบ่อยในปิก้าและไอ้สว่างของตัว เอส อาร์ ของแกแต่ปัญหาคือ ในรอบซูเปอร์วีเอ็นเนี่ยยังเข้มไม่พอนะ
ใช่แล้วครับ
สวอร์ดครับตัดภาพมาดีเซเวียครับ
นี่ฮะ อุ้ยแล้วเอเวนชลบุรีลากมามาแห่ดีฮะที่หมดมุมยิงไปก่อนแต่ว่ามุมนี้เขายังมีลากตามอยู่แล้วเฟิร์สช็อตแม่นจัดจัด โอ้โหออเดอร์
โอ้โหแจสเปอร์ที่ซากจะจัดตัดภาพมาครับติดอยู่ทางฝั่งตัวขอบโกดังครับผู้ชมครับ
ครับ
แต่มีเนตชิ่งมาแจสเปอร์ไม่รอดครับจังหวะจอดตรงนี้แล้วดูมุมล็อกด้านหลังครับบ๊อบมุมใกล้มาแล้วทางฝั่งตัวหมันท่านครับไปซัดจังหวะแฟงบอยเซอร์ได้
โอ้โห เอา อ๋อธงเจเบามีการปะทะเหมือนกัน
อ้าวมีเทเหมือนกันเมสซี่ครับแล้วโดนฝั่งตัวพาราบอยครับซัดปาใส่ลงไปเหมือนกัน
เอาฮะเอเวชลบุรีน็อกไปสองนะหน้าของโนวาได้วันหนึ่งนะแต่ว่าเขาเสียตัวผู้เล่นไปตั้งแต่ต้นเกมนะแล้วนี่ไงดูเลิฟครับไปได้หมาท่านครับต่อไปได้ออเดอร์จากเกมไปเอ้าไม่ได้คิวด้วยเอเวชลบุรี
ครับผม โอ้มุมล่าง
แล้วดาวชิ
โอ้ดาวชี่เรียบร้อยหรือเปล่าเอฟซีเหลือเหลือหนึ่ง โอ้เอฟซีครับไปซุนอยู่ข้างโกดัง น่าจะเหลือคนหนึ่งตัดภาพมาทางฝั่งตัวเดดไอครับเหลือคนเดียวครับช็อกกว่า
นี่ฮะแล้วโอ้โหเลซี่บอย
โอ้ไปจอดเล่นนะตรงนี้
ครับไปในใส่หน้าของสเกลตันนะน็อกดาวน์ไปฮะลงไปได้ดูรูเริฟฮะแล้วทางด้านแบมบูไปได้แฟกบอยด้วยฮะ
ครับผม
เอาฮะเดดไอยุ่งแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวฮะ
อ่าเหลือหนึ่งเอฟซีเหลือหนึ่งครับด้านฝั่งตัวฟรีดานครับไปโดนน็อกจากเลซี่บอยมาเหมือนกัน
ครับ
ออนท็อปบนครับหาบ้านเล่นดีกว่าตัดภาพมานี่ครับอานาแล้วมุมใกล้โดนโฉกโอ้โหตาแทบแตก
นี่ฮะออนท็อป โอ้โห ไม่เห็นตัวไกล
เอโอชาโปแล้ว จบเลยพี่สี่สิบหกเต็มครับ
โอ้เหมือนจะไม่มีพื้นที่ให้เล่นแล้วนะถ้าดูทรงน่าจะเป็น Stalwart ที่เข้ามาชิดอีกทางหนึ่งฮะ
ครับผม
แล้วเนตลูกนี้ขวางออกไป
ไหลมาตรงนี้อย่างอย่างไม่ลงมาซ้ำดีๆครับ เวลามีเยอะแยะแล้วบทหนึ่งบทสองแหมรถพวงมาลัย
แม่ เพื่อนยิงให้แล้วเลยฮะวน <chuckles> ปิดไม่เสร็จสักที
ต้องครับผม วงเลี้ยวมันแคบเมื่อกี้ครับผู้ชมฮะ
นะครับผม ริวไฮบอยไม่ได้สกาย
อยู่ไฮ เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย โล่งไปหรือเปล่า
ตกรถหรือเปล่าจังหวะนี้ครับสกาย
เออ นะฮะ
แล้วยิงครับจังหวะยิงข้ามสองบ้านตัดพามุมบนครับเพื่อจะลงมา retake จะไม่น่าจะรอดครับสกายเรียบร้อยครับไปหนึ่ง kill ให้ทางฝั่งตัว บี ที อาร์ ไปครับ
โอ้โฮ แล้วลากมาเนียนๆจังหวะนี้แล้วโดนด้วยนะ damage สุดท้าย แต่ว่ายังไม่ถึงน็อกดาวน์ครับผม ซิกทูเอ็ก นะ ต้องขยับเข้าวงแล้วครับ แล้วเนตตรงนี้ บี ที อาร์ จากจอทางด้านล่างขวาฮะ แต่ยูไฮบอยน็อกไปก่อนแล้ว trade คืนได้ครับ ได้ปิก้ามา ยังไงครับ ขึ้นมาตรงนี้แอคชั่นจะอ้อมอีกทางนึงแล้วปิดยูไฮบอยเรียบร้อย
เราเรียบร้อยครับลักซี่ครับได้พิก้าเกมไป
อุ้ยหลังหลังเรียบร้อย
โอ้โหเดี๋ยวดูมุมนี้ลายเส้นได้ทางฝั่งตัวท็อปอีกหนึ่งแล้วมาชอครับแล้วพิมพ์ดูแล้วเนตเต็มขามาเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห แล้วปิด บี ที อาร์ จบอันดับที่ สิบสี่ หรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นมา
โอ้โห เหมือนจะใช่ครับ
นี่จบ สิบสี่ ไปเรียบร้อย
โอ้เห็นคิวฟีดยิงกันตั้มตั้มตั้มเนี่ยลูกเดียวหายเลย
จริง โอ้ไวมากอะตรงนี้คลิปติกกลับมารีเซ็ตเพื่อนก่อนนะ
โอ้โหเดี๋ยวดู โอ้โหสโมกสามลูกครับเพื่อนน้องคนเดียว มาสมองกันทางฝั่งตัวหลอดได้เป็นบลูแล้วจังหวะสามได้อีกหนึ่งครับ
เอาหลอด ยังไงเอ่ย
แม่โฟไดวอลครับบรรยาตามไปติดเรียบร้อยเหมือนกันครับอันดับสิบสาม
โอ้โห ไปเสียหายระหว่างมุฟกันซะเยอะนะในวงนี้ครับ แล้วจอดนิ่งๆแบบนี้
แล้วคลิปติ๊กจอดอย่างนี้เซนเค
อื้อฮือ
โอ้โหไม่เอาเราดูตัดไปถึงฝั่งตัว ตะวัดตามไปติดครับโดนทางฝั่งตัวอินฟินิตี้ปิดไป
ครับ โอ้ แต่ว่าเกมนี้ก็มีถึง สี่ คิวนะ แล้วมุมนี้กำลังจะโดนซ้ำว่ารีเจ็ค กับทางด้านของ ดี วาย ตอนนี้เหลือกันอยู่ สอง คนนะ
ครับผม
ยังไงฮะ มุมนี้ต้องเอารถเคลื่อนที่ต่อแล้วหรือเปล่า แล้วทางด้านเพื่อนนี่ไปแปะขอบวงให้แล้วครับ
ครับผมเซนเคสโมกสายขวามาก่อนแล้วดูครับจังหวะจะไหลเข้าวงทางด้านขวาก็บินแล้วรีเจ็คเห็นตรงนี้เซนเคนอน
แหมมีแวะซะด้วย
นอนขึ้น scope ขึ้น scope แล้วจังหวะขึ้นรถจังหวะขึ้นรถบรรจงเคาะเต็มเต็มแล้วโดนสวนเข้าหนึ่งสองหายเลยครับชมครับ โอ้โหยิงชุดหนึ่ง
โอ้ยใต้ท้องรถ ใต้ท้องรถ ยังไงนอนหลบไม่ได้แล้วเข้าหัวไป
แล้วดูยกสูงรถมัน
อื้อหือเรียบร้อยเลยที่บอย
เอ อรถมันยกสูงผู้ชม
โอ้โห
แล้วได้ไหมไปแล้วครับเลจิครับสกาเลต
เฮ้ย ยังไงฮะตรงนี้
รีเจกรีเจกไปแล้วมงมาตัดภาพไปมุมหนึ่ง สู้หนานซัดทางฝั่งของทัพหายแล้วดูครับจังหวะมาสองต่อหนึ่งไม่ถือว่าลุมไหลมาลงรถ เหยียบงูหนึ่งสองปาด
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
สองลุมสามตรงนี้ ทางด้านของ รีเจ็ค โอ้ส่งทางด้านของ
โอ้โหปัญหาแล้วปัญหาเดียวคือไปยิงข้อใส่เขาท่านผู้ชมฮะดีพีไม่พูดนี่แหละ
ใช่
โอ้โหตัวสร้างเรื่องนะเมื่อกี้นะอ้าวอีกฝั่งหนึ่งครับ
อ้าวแต่เพิ่งไปตัดได้ นี่ฮะ ไปโดนดาวชี้น้องดาวมาเหมือนกันนะ รีเจ็ค เหลือคนเดียวที่ยืนอยู่ครับตอนนี้ INFIN นะตอนนี้ขอบบ้านที่โลแกนไปแปะตอนนี้เล่นได้อยู่ฮะ แต่ว่าวงถัดไปอาจจะต้องออกจากตัวบ้านแล้วนะ เพราะว่ามันขอบจัดครับ ตรงเจียเบา อ้าว จีนเจอจีนนะตรงนี้ ทิกทูเอ็ก ต้องเข้าวงทางนี้ครับผม แล้วเนตนำไปยังไม่มี damage ติดไปฮะ ซูหนาน แล้วขว้างไปอีกหนึ่งลูกแต่ อื้อหือ หน่วงเวลานานไปหน่อยนะแล้วเอ้าไปโดนบูโซนบีบน็อกดาวน์เฉยเลยเลจิ ไอ้ฮะแบมบู โอ้ยแล้วเนตไปยังไม่เป็นน็อกนะตรงนี้แต่ว่าเจ็บมากแบมบูใครแค่นัดเดียวแล้วพาราบอยไปได้แบมบูจนได้ฮะ โอ้โหจีนสามทีมคอร์สข้างมันอยู่
โอ้โหโดนตัว แม
นี่ฮะสถานที่ไม่ได้หมาฮั่นนะเลจิโดนบูโซนบีบไปฮะแล้วดีวายโดนระเบิดรถจากลาอูโอ้
่ แล้วเรียบ โอ้โหแต่รีเจ็คไปก่อนตัดภาพมา nOOzy เคาะข้ามแต่แฟรงกี้ผู้ชมครับ อาร์วาได้ ที เจ บี แล้วดูหมดเหมือนกันครับ ที เจ บี ไม่ไหวครับเจอไชน่าคอนเน็กชั่นผู้ชม
ครับ นี่ฮะ บีเซลเวียครับ โอ้โหต้องไหลลงเขาฮะแล้วทางเดียวคือ ชนโกดังของโนวาหรือเปล่า เหมือนจะสวยสุดแล้วนะตรงนี้และชนจริงๆด้วยฮะ
มา จริงครับ โอ้แบ่งกันเล่นครับโกดังของโนวาแล้วดูได้ยินเสียงชัดเจนและคิง ระเบิดดักหลังห้อง นานมาดู timing ของแก
โอ้โห
ผิดเหลี่ยมไปหน่อย
ด่วงนานไปหน่อย เอาฮะสโมก
นี่นะอุบครับสมองครับ แหมสู้หนานครับได้ทางฝั่งตัวฟอเรสจากทางฝั่งแดมบอลเหมือนกัน
ดูนะ ครับ พี ซี สเวลครับผม โอ้โหพื้นที่เล่นคือลำบากจัดๆนะตรงนี้เขาเอาบ้านไปหมดแล้ว
แม่นอน นอนเบียดกันหลังหินตัดภาพมาแดบอลลงด้านล่างมาแล้วฝั่งของตัวซิกทูเอเดินใส่สู้หนานครับเดินสู่จังหวะเพโซเตฟอเรสมาแล้วสเปรย์มาจูนี่เต็มเต็มหัวโดนเคาะข้ามมามุมไกลเป็นใครเอ่ย
โอ้ย ยืนนานไปหน่อยนะแล้วเป็นหน้าของฟาเวียนนะได้ไปแล้วพาราบอยไปได้ลัมโบกินี่ครับแล้วได้หน้าของดักด้วยเอาไปสอง
โอ้โหเป็นเบเบียน ครับผม อุ้ยแล้วเนตลงหลุม โอ้โหเนตลงหลุมตรงนี้ครับจูนี่เต็มแข้งเต็มขา
อุ้ยถึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จังหวะเบรก
จะไปหลบตรงไหน
โอ้เนี่ยลงหลุมห้าหกลูกครับโดนน็อกไปหนึ่งตัดภาพมาเนี่ยจะเข้าตีแล้วฝั่งเฟเวียครับเดินสองฝั่งตัวซาซีน็อกไปเหมือนกัน
จริง ครับ
คิงครับไปได้เอาเกมมาด้านอีกด้านหนึ่งทางฝั่งตัว ดีเอ็กกาโดว่าก็ยังไม่จบแล้วเน็ตอุ้ยเป็นไฟขออภัยเฟเวียนไม่ไหวครับโอ้โหร้อนเหลือเกิน
โมท็อปถึง โอ้โห เอาฮะเหลือแค่ซุงคนเดียวแล้วตอนนี้ไปชุบเพื่อนก่อนแล้ว กับผู้เล่นเหลือน้อยลงทุกทีนะแล้วยู่หยางกับอาริคุ
บอกแล้วเพราะว่า โนวาเนี่ยสองเก็บสี่เอ้ยสองเก็บสาม สี่หรือสามมีดูแล้วเดินใส่หลังกล่องเดินใส่พาราบอยแล้วเอ้าเข้าไปหน่อย
เอา
คิง
ไปเลงซ้ายสุดไปหน่อยอะ
คิงคิงจังหวะหนึ่งหนึ่งมาแล้วปีนออกมาคิงกระโดดยิงโอ้โหเป็นคิงคลัชจังหวะนี้ชมครับส่งดีเอ็กจบอันดับที่เจ็ดไปเลย
เอาฮะแล้วยังได้ไปต่อโนว่าแต่มาตรงนี้อาฟรีก็ไม่ได้คาโมโต้นะคาโตโมโต้อะไรครับผมนี่อาซานตี้ต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับตัดวันที่จูนี่
ครับผม แล้วจูนี่ ส่งเฉดมาแล้วไปมาเนี่ยรีเซ็ตกันได้นะทางฝั่งตัวแดนบอลแล้วเดินตอนบีไฟตอนนี้ครับเอเคออกทางฝั่งจูนี่แล้วไปดีพีแต่สตีที่ปืนแกรัวจริงๆใช่ไหม
โอ้โห แม่ต้องยอมจริงๆนะเจอปืนนี้เข้าไปอะ
โอ้เอ็ม
โหดจัด
จีเซเว่น ครับ รู้แบบไม่ต้องคิดกดค้างแล้ววิ่งถ่ายผู้ชมเหลือจะเชื่อเอาแต่ตอนนี้ยิงเคาะเข้ามาสู้หนานักเหมือนกัน
ๆได้ ยังไงฮะมุมนี้
โอ้เกมนี้ครับมีสิทธิ์ลุ้นกับทางฝั่งอินฟินิตี้เพราะมีอยู่สี่คนแล้วบรรจงเคาะใส่สู้หนานออกเกมไปหนึ่งฮะ เอฟ ซีอี
ครับ ก็เก็บงานอย่างรวดเร็วนะตรงนี้ นี่ฮะตัดมาที่ บี ซี เอล ครับทางด้านของนิกมากาแล็กซี่ก็พยายามจะหาพื้นที่เล่นอยู่นะแต่ว่าตรงนี้มันโล่งจัดๆนะ นี่ยังพอมีเนินที่เล่นได้อยู่ อ้าวหรืออยู่อย่างก็ไปได้หน้าของหลอดนะน่าจะทำพื้นที่เล่นกันอยู่นะแต่ว่าแหม หามุมเล่นยากเหลือเกินแล้วโนวาวิ่งออกมาแบบนี้โดนเคาะเคาะอื้อหือแต่ยังไม่เป็นน็อกดาวน์ฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ได้พื้นที่เล่นกันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะวงเฟสที่หกกำลังบีบเข้ามาเรื่อยๆฮะ นิกมากาแล็กซี่นะ reset เลือด reset เพื่อนกลับขึ้นมาเรียบร้อยครับ โอ้ยแล้วโนวารอกดอยู่แล้วฮะตรงนี้ซิกทูเอกอาจจะขยับยากนิดนึงแล้วเอาโลแกนครับไปได้ลาว น็อกดาวน์ไปก่อนครับ
พูดแล้ว แม่ขอเข้าสมองครับก็นี่ <coughs> พูดแล้วสายเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ครับทางฝั่งสลอครับต้องยู่อย่างไม่ได้ พยายามมองหาโมสตีลทีพาราบอยซ้ำยู่อย่างเอาเกมไปแล้วเคาะเข้าสโมกครับไม่เจอใครครับจะเจอควันนะ เคาะมุมใกล้มาสารสี่เจอกับฟรีครับโอ้โหได้ ได้ไปดึงแต่ปัญหาคือหลังแตกครับโอ้โห
ถูกต้อง
โนวาแสบจริงแล้วโนวายิงหมดเลยเฮ้ยโนวาเบาน้องชาย
โอ้โหกวาดหมดเหมือนกันนะทางด้านนิกมาแล้วเดินเข้ามาเนียนๆแบบนี้แล้วเก็บไปก่อนหนึ่งแล้วเราเขาปาดโอ้โหเกือบได้
โดโดไม่ทุบไม่ไหว ดูกดมาจากมีล่ามีล่าก็ใส่ แม่หันนี่โดนน็อกจากฝั่งของตัวโนวาเลยเคาะสวนมาครับมีล่าพยายามกดตรงนี้อยู่
โอ้โหแล้วเหมือนจะชุบขึ้นมาได้เรียบร้อยหรือเปล่า
โอ้
นี่ฮะทางด้านของ INFIN
เพื่อนนี่ขับรถมารับตัดภาพมาพาราบอยพาราบอยเจอเหมือนกันจังหวะลุกขึ้นมันเด่นมาสักครู่นี้ อย่าดูครับ
แม่ถ้าไม่ติดว่ารถบังอยู่นะฮะตรงนี้
กดแล้วว่าจุย
เออนี่ฮะฮาโมดี้ไปยิงสะกิดใส่
โอ้ดี
INFIN นะตรงนี้หันมาโฟกัสแล้วฮะทางด้าน nOOzy
อันนี้ครับดูซี่สัตว์ฟีกไปดึงแล้วจั่วข้ามมาดีพีของพาราบอยผู้ชมครับแล้วดูจังหวะไดบาย ก็โอ้โหเอาเพื่อนล่อผู้ชมครับต้องชมจริงๆครับ
โอ้โห เหมือนขับรถล่อให้เพื่อนนะตรงนี้ให้เขาลุกขึ้นมายิงอะ
เราโยนยาให้เลยครับบอกพาราบอยบอกเล่นไปเลยผู้ชมครับตรงนี้ครับ ตัดภาพมาครับโนวาโดนทางฝั่งของตัวอินฟินิตี้เดินใส่ แก เรียบร้อยครับส่งไปเกิดครับเต็มขา
โอ้โห กลางทุ่งเลยตรงนี้นี่มีออร่าออกมาด้วยเมื่อสักครู่ นะมีล่า
น่ากลัวจริงๆ
เอาฮาโมดี้ตรงนี้เฮ้ยเขาขับรถไหลมาเลยแต่ว่ายังไม่ได้อะ
ล่อซื้ออีกแล้วเรียบไหมเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
อินฟินิตี้ครับทุกท่านจากประเทศไทยกินไก่ในเกมแรกในรอบวีคเดย์ครับ
กับ